ว่าด้วยการเลือกตั้งที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภานะครับและพิจารณาไม่แล้วเสร็จนะครับภายในเวลา180วันนะครับ ตามมาตรา132วงเล็บ1นะครับซึ่ง ถือว่ารัฐสภาซึ่งถือว่านะครับรัฐสภานี้นะครับให้ความเห็นชอบตามร่างแรกนะครับที่เสนอโดยครม.ตามมาตรา131แล้วไม่ได้ตกนะครับถือว่าเห็นชอบกับร่าง ที่1คือร่างหลักที่เข้ามา ผมให้ความเห็นในประเด็นตามนี้ครับ ประเด็นที่1นี่นะครับ ความเห็นต่อประเด็นที่ไม่แล้วเสร็จจาก การที่องค์ประชุมไม่ครบนะครับ เป็นเรื่องที่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับผมเองเนี่ยเป็นเลขาผมต้องมาตลอดนะครับเพื่อต่อสู้กับ ผมยืน101นะครับ เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับของสมาชิกรัฐสภาที่ไม่มานะครับ โดยใช้วิธีคือวิธีการลักษณะแบบนี้คือเป็นการ walk out นั่นเอง คือเป็นกรณีที่ ทำได้เพราะไม่เห็นชอบนะครับด้วยว่าขัดอาจจะเห็นเพราะด้วยว่าเห็นว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดนะครับ แต่ไม่สามารถสู้เสียงได้เลยนะครับเนื่องจากมีการรวมเสียงในครั้งที่แล้วเนี่ยในมาตรา 23 จาก2สภาเข้าด้วยกันตามที่ปรากฏแล้วนะครับทำให้ มีการแก้ไขแล้วก็กรรมาธิการเสียงข้างน้อยเนี่ยนะครับที่ เห็นกับ500เนี่ยเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ เขาเห็นว่าเรื่องนี้เป็นขัดกับหลักการตามรัฐธรรมนูญนะครับในการโหวตกันคราวนั้นเนี่ยคือ500เนี่ยกลายมาเป็นหลักการหลัก ครั้งนี้จึงเป็นวิธีการใช้วิธีไม่เข้าร่วมประชุมนะครับเพื่อให้ร่างหารร้อยไม่แล้วเสร็จนะครับโดยหวังจะกลับไปใช้ร่างเดิมที่หารด้วยร้อย ตามกลไกของรัฐสภาตามมาตรา 132 ผมเห็นนั้นเป็นเรื่องที่กระทำได้นะครับ ในอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนสมาชิก รัฐสภาส่วนอื่นที่เคยลงคะแนนนะครับที่ประชาชนสงสัยกันว่าเคยลงคะแนนเห็นชอบในร่างหาร500มาแล้วเนี่ย ทำไมถึงไม่แสดงตัวนะครับซึ่งเรา จะว่าไปทำไมมีเราก็เห็นอยู่ว่าท่านไม่มากัน ผมเชื่อว่านะครับ เหมือนที่ผมได้เคยอภิปรายไว้แล้วว่า หาร500เนี่ย ไม่สามารถคำนวณและนำไปใช้ได้ถ้าท่านจำได้เนี่ย มันคำนวณและใช้ไม่ได้นะครับผมได้ให้ความเห็นไว้แล้วว่ามีปัญหานะครับบางทีสมาชิกเหล่านั้นคงไปคำนวณ ในข้อเท็จจริงนะครับโดยละเอียดแล้วเห็นว่ามีปัญหาในการใช้จริง และเขาเหล่านั้นบางท่านอาจจะเห็นว่าขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญแน่นะครับเพราะว่าพอใส่เข้าไปอีก2มาตราเนี่ยมันก็ค่อยเด่นขึ้นว่าจะมีปัญหานะครับ นี้ครั้นหลักการที่ว่าจะให้เดินต่อไปเนี่ยก็เกรงว่า จะตกไปทั้งฉบับนะครับก็คือว่าอย่างผมเองเนี่ยเตรียมจะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้วผมเชื่อว่าผมชนะแน่เพราะว่า ผมเป็นฝ่ายที่แก้ไขรัฐธรรมนูญมาเป็นเลขานะครับเราเตรียมการกันแล้วเนี่ยแต่ว่า ก็ยังกลัวอยู่มากว่า หลักการ500เป็นหลักการหลักนะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าขัดหรือแย้งเนี่ยมันจะตกไปทั้งฉบับ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นมันก็จะต้องไปเริ่มกันใหม่ก็คือว่าเริ่มเสนอร่างใหม่แล้วพิจารณาใหม่ 2-3 เดือนนะครับ ตรงนั้นดังนั้นเนี่ย ผมก็มีความเห็นว่าสมาชิกที่เคยโหวต500เนี่ยแล้วไม่แสดงตัวในครั้งนี้เนี่ย มีความเป็นไปได้ที่ท่านไปตรวจสอบโดยละเอียดว่าคำนวณแล้วเนี่ยมีปัญหาแล้วก็เห็นว่าอาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับก็ท่านก็ไม่มาก็เป็นเรื่องที่ทำได้ ทีนี้ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ เราก็มาเดินต่อไปนะครับผมจะชี้แจงว่า ร่างแรกเนี่ยนะครับที่นำมากลับมาใช้เนี่ยที่ถูกถือว่ารัฐสภาให้ความเห็นชอบนั้นเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน กับร่างที่กรรมาธิการชุดผมได้พิจารณามาแล้วจริงๆแล้วก็เรียนอย่างนี้เลยครับ ว่าในกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยมันต่างกันเยอะ แต่กฎหมายเลือกตั้งเนี่ย แทบจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เลยหลักการเหมือนเดิมหมดนะครับ คำตอบเรื่องนี้เนี่ยผมแจกเอกสารไปแล้วนะครับมีการเปรียบเทียบไปดูว่า ตัวกฎหมายเนี่ยของร่างที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วที่ต่างจากร่างแรกเนี่ย มีมาตรา 6นะครับ คือเขตเลือกตั้งที่มีการเพิ่มเติมว่าไม่ควรประชาชนไม่ควรต่างกันเกินไปคือเกิน 10% นั่นข้อที่1นะครับข้อที่2การจัดทำบัญชีรายชื่อเนี่ยเราไปเพิ่มในรายละเอียดว่า ให้ประชาชนเนี่ยสามารถดูได้สะดวกทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งขณะนี้ก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่มให้มันละเอียดขึ้น ประเด็นที่3เนี่ยนะครับมาตรา 18นะครับเป็นการอำนวยความสะดวกคือการสังเกตการตอนนี้ประชาชนสามารถเข้าไปดูในเวลานับได้แต่เราก็เขียนไว้ในกฎหมายว่า ให้ประชาชนดูได้ตราบที่ไม่สร้างความ ขัดข้องให้กับการนับคะแนนนะครับเป็นการขยายความสะดวกให้ประชาชนมากขึ้น 19/1 นะครับที่ต่างที่หมายถึงที่เขียนมาแล้วที่จะต้องยกออกไปเนี่ยนะครับก็คือว่าการเปิดเผยผลการนับคะแนนให้เร็วขึ้นตรงนี้เป็นร่างที่ทางพรรคก้าวไกลเสนอขึ้นมานะครับ คือ ให้แถลงผลเนี่ย ทางอิเล็กทรอนิกส์ภายใน 72 ชั่วโมง นี่เป็นการเร่งระบบเท่านั้นเองนะครับเป็นการรายละเอียดให้ประชาชนได้ทราบเร็วขึ้นนะครับเป็นรายละเอียดนะครับต่อจากนั้นกรณีบัตรเขย่งนะครับก็มีการปรับปรุงแก้ไขกันเล็กน้อยว่าถ้าบัตรเขย่งแล้วต้องเลือกตั้งครอบเนี่ย ใช้วิธีของกกต.สามารถทำได้แต่เราเขียนไว้ให้ชัดนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องพื้นที่ที่มีการกระทำความผิดในการเลือกตั้งสามารถเข้าไปจัดการได้เฉพาะที่นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นต่างดังนั้นเนี่ยโดยสรุปในฐานะกรรมาธิการในฐานะเลขาผมเรียนว่าร่างแรก ที่กลับไปใช้เนี่ยนะครับที่ถือว่ารัฐสภารับเนี่ยกับร่างที่กรรมาธิการพิจารณาเนี่ยต่างกันไม่มากแต่ก็ยังเสียดายนะครับแต่ไม่เป็นไร หลักการที่ แก้มาเป็น500เนี่ย มันความเห็นผมมันผิดใหญ่ผิดโตมากกว่ามันไม่มีปัญหามากกว่าเพราะฉะนั้นรายละเอียดตรงนี้เราค่อยไปแก้ข้างหน้าไม่ใช่เป็นประเด็นหลัก สุดท้ายก็อยากจะเรียนว่า โลกต้องหมุนต่อไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ประเด็นต่อไปของกฎหมายนี้จะทำอย่างไรนะครับต่อจากนี้ก็เรียนว่า จะต้องมีการส่งนะครับให้กกต.นะครับตามมาตรา รัฐธรรมนูญมาตรา132นะครับให้กกต.ในฐานะองค์กรอิสระให้ความเห็นกลับมาภายใน10วันนะครับ ตามมาตรา132ว่าจะต้องปรับปรุงแก้ไขตามหรือไม่อย่างไรผมเรียนว่าความเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่น่าที่กกต.จะแย้งกลับมาเพราะร่างนี้ เป็นร่างของกกต.ทุกคำ คือกกต.เสนอมาเองเลยเป็นร่างของกกต.โดยแท้ดังนั้นเนี่ยความเห็นที่จะแย้งว่าขัดรัฐธรรมนูญก็ดีปฏิบัติไม่ได้ก็ดีเนี่ยผมเชื่อ อย่าง 100% เลยว่า ไม่มีปัญหาหรอกเพราะเป็นร่างของเขาเองเขาจะไปแย้งอะไรนะครับต่อจากนั้นเนี่ยผ่านขั้นตอนนั้นแล้วเนี่ยทางสภาต้องส่งไปนายกรัฐมนตรีนะครับ ใช้อำนาจตามมาตรา145ให้รอไว้5วันนะครับ ดูว่าจะมีใครเสนอศาลรัฐธรรมนูญตีความตามมาตรา148หรือไม่ซึ่งตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเจอหมอระวี ผมก็จะบอกฝ่าย500ที่บอกว่าขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยอยากให้รวบรวมรายชื่อ ให้ครบ73รายชื่อ แล้วเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญเลยประชาชนจะได้สิ้นสงสัยผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นที่บอกว่า101ขัดเนี่ยยื่นไปเลยนะครับก็คือว่าโอกาสต่อไปของท่านก็คือว่าให้ท่านสู้ต่อไปก็คือว่าไปรวบรวมรายชื่อ ให้ได้73รายชื่อ แล้วก็ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญตามที่พูดไว้ผมเนี่ยไม่ต้องยื่นแล้วเพราะถ้ายื่นไป500เนี่ยผมจะยื่น แต่ถ้าหากว่าเป็น100เนี่ยผมก็ไม่ต้องยื่นผมจะรอฟังนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนและต่อจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญตีความผ่านไปแล้วผ่านขั้นตอนที่2ก็นำขึ้นทูลเกล้านะครับ นายกก็ต้องนำขึ้นทูลเกล้า ลงพระบรมพิชัยตามมาตรา 81 ต่อไปก็เป็นอันว่าหมดหน้าที่ของรัฐสภาแล้วก็นายกรัฐมนตรีที่เป็นประธานฝ่ายบริหารไปครับก็มีประเด็นแค่นี้ครับที่จะนำแถลงครับก็คือประเด็นเรื่องความเห็น ต่อผู้เข้านะครับทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและผู้ที่ไม่เข้าทั้งหลายนะครับประเด็นต่อมาคือ ร่างนี้ ที่รับมาต่างหมายถึงว่ามันมีอะไรหายไปบ้างนะครับผมยืนยันว่าเป็นรายละเอียดที่หายไปนะครับหลักการยังอยู่หมดและสุดท้ายก็คือขั้นตอนต่อไปที่จะประกาศเป็นกฎหมายครับก็นำเรียนเพื่อโปรดทราบครับ มีคำถามไหม ถ้าไม่มีก็ใช้เอกสารสองอัน ในรายละเอียดตรงนั้นเป็นมาตราโดยละเอียดที่มีการแก้ไขด้านซ้ายนี่เป็นของร่างแรกด้านขวาเป็นส่วนที่กรรมาธิการไปปรับปรุงแก้ไขมานะครับไปดูรายละเอียดในนั้นเขียนไว้แล้วแล้วนี่เป็นความเห็นเขียนไปนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ